اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรากลับมาพบกับรายการมุสลิมไทม์นะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราพบกันเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ เวลาเวียนเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เดินผ่านไปจนมาถึงวันนี้คงเป็นบทเรียนให้กับชีวิตเราอย่างมากเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมครับถึงอย่างไรก็ตามจะสิ้นปีแล้วนะครับ แต่เรื่องราวของรายการเรายังมีความเข้มข้นต่อไปถึงปีหน้าอย่างแน่นอน ในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกัน ในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน ร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้เรามากันที่โรงเรียนอัลฮูดา ชุมชนหัวป่าซอยอ่อนนุช สามสิบเก้า โดยได้รับคำแนะนำจากท่านประธานชุมชนในการเข้าช่วยเหลือผู้เดือดร้อน วันนี้ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนบ้านคุณฟูมิสกี อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ซึ่งเธออาศัยอยู่กับสามีคือคุณยามีนและลูกๆของเธออีก เก้า คน ซึ่งลูกของเธอบางคนมีครอบครัวไปแล้ว แต่ก็อาศัยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่
สลามอะลัยกุมค่ะ ชื่อฟาติมาค่ะส่วนหอมค่ะ มารับแทนมะนะคะ คุณฟูมิสกีค่ะ มะเดินไม่ค่อยไหวอะค่ะ เหมือนเหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะค่ะ แล้วก็มีโรคหัวใจด้วยค่ะ เบาหวานแล้วก็ความดันแล้วก็ไขมัน
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
เจ็ดสิบสี่
ค่ะ
แล้วตอนนี้ใครดูแลคุณแม่อยู่ครับ
ม้ากับน้องค่ะ น้องสาวมีน้องสาวด้วย หนูกับฟาติมากับน้องค้าขายค่ะ ค้าขายก็สลับกันค่ะ น้องสาวออกร้านหนูก็ดูแม่ ถ้าถ้าถ้าหนูอยู่ร้านก็น้องสาวก็ดูแม่
คุณฟูเองมีอาการหัวใจโต กล้ามเนื้ออ่อนแรง เบาหวาน ความดัน และไขมัน ซึ่งไม่สามารถทำงานได้ มีอาการเหนื่อยอ่อนแรง ได้ลูกๆที่อาศัยอยู่ด้วยกัน คอยดูแล ซึ่งขายข้าวต้มอยู่ที่ตลาดเอี่ยมสมบัติไม่ไกลจากบ้านนัก ส่วนคุณยามีนเองเคยมีอาชีพขับแท็กซี่ แต่ปัจจุบันไม่สามารถประกอบอาชีพนี้ได้แล้ว เพราะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา เป็นต้อกระจก มองเห็นไม่ชัด
ป่าเดินเหินได้แต่สายตาป่าไม่ดีตอนนี้ป่าเป็นต้อต้อกระจกสองข้างค่ะ ค่ะ หมอหมอนัด ตอนนี้หมอนัดดูตาเพื่อจะทำลอกตาข้างหนึ่งปีหน้าค่ะ
ส่วนคุณปฏิมาเองเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
มีโรคหัวใจค่ะเส้นเลือดหัวใจตีบค่ะทำทำบอลลูนแล้วก็ใส่ขดลวดไปแล้ว
เหรอฮะ อ๋อทำไปแล้ว
ทำไปแล้วค่ะ ทานยาอยู่ได้ปีเข้านี้ปีเข้าปีที่สองแล้วค่ะ
เงินที่จะมาดูแลคุณแม่นี่มาจากไหนครับ
ก็ได้มาจากการค้าขายแล้วค่ะ ป่ากับมะได้จากค่ะ
แล้วบัตร
ได้บัตรสูงอายุ
แล้วคุณแม่มีบัตรผู้พิการไหมครับ
ไม่มีค่ะ น่าจะยังไม่เข้าข่ายมั้งคะค่ะ เพราะว่าบางครั้งแกก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ต้องมีคนประคองค่ะ เพราะว่าเดินถ้าให้เดินเองกลัวจะล้มเพราะแกเคยล้มค่ะ
ครับ ตอนนี้อาการของคุณแม่นี่เป็นไงฮะ
มันเริ่มจะเป็นหัวใจโต ไปทำมาแล้วค่ะ แต่ไม่ตีบ แล้วก็มีเบาหวาน แล้วก็มีความดัน แล้วส่วนโรคหัวใจก็ต่างหากอีกหมอหนึ่ง
นี่เพิ่งไปมาเหรอฮะ
เพิ่งกลับมาสักพักนี่เอง
เนี่ย ยาเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ทุกสามเดือนน่ะ เพราะว่ามันเป็นยานอกบัญชีด้วย แล้วก็ถึงใส่กล่องมา
ทุกวันนี้คุณฟูเองต้องนั่งละหมาด เพราะเธอมีปัญหาเรื่องข้อเข่า ซึ่งยังไม่ตัดสินใจในการเข้าผ่าตัดตามที่คุณหมอแนะนำทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตและผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน พร้อมถุงยางชีพให้กับคุณฟูมิสกีเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า เมื่อพูดถึง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ จะมีพี่น้องมุสลิมอยู่เป็นจำนวนมาก และก็มีมัสยิดอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกัน ความหลากหลายของการประกอบอาชีพก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ในช่วงแวดวงมุสลิมผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปสัมผัสกับบรรยากาศเหล่านี้นะครับ ที่จังหวัดปัตตานีในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله ขอชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Taala ที่ Allah Subhanahu wa Taala ทรงเพิ่มความเนียมัตเราะห์มัตแก่พี่น้องมุสลิมรวมทั้งพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับกับผมนายซอลาฮุดดีนฮะยียูซุวันนี้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศมาร่วมมาเยี่ยมและก็มาท่องเที่ยวในจังหวัดปัตตานีซึ่งจังหวัดปัตตานีนั้นเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญจังหวัดปัตตานีมีพื้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่ากิโลเมตรและก็มีประชากรหนาแน่นพอสมควรประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น คนนะครับในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนั้นมันเป็นพื้นที่ที่สามารถเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญยกตัวอย่างที่เราอยู่ณปัจจุบันก็คือมัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานีมัสยิดรายาวังรายามัสยิดกระเซะมัสยิดวังสายบุรีวังยะริงรวมทั้งเราสามารถท่องเที่ยวในเชิงศาสนาและวัฒนธรรมสุสานกูโบโตบันยังกูโบโตปาไซและศาสนสถานโบราณหรือศาสนสถานที่ยะรัง วันนี้มีโอกาสลงพื้นที่พร้อมๆกับทีมงานไปดูในเรื่องของ วิถีชีวิตของชุมชนนะฮะในอันดับแรกที่เราลงไปนั้นเราไปดูวิธีการ เอส เอ็ม อี ที่เขาสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาโดยผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ ปลาแห้งและสามารถส่งออกไปยังทั้งในและต่างประเทศที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ในพื้นที่ที่สองที่เราเราเข้าไปวันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของ ในอำเภอเมืองนะฮะเป็นข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบตรานัสรีนนะฮะซึ่งเป็นข้าวเกรียบ ชั้นดีและชั้นเลิศและก็เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศปัจจุบันยอดการสั่งมีทุกๆพื้นที่ทั่วโลก ยกตัวอย่างเป็นญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงรวมทั้งในพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นกัน วันนี้เรามีโอกาสลงพื้นที่พบปะพี่น้องแล้วได้รู้จัก วังรายาวังรายาเนี่ยเป็นวัง ซึ่ง เป็นวังที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานพร้อมๆกับเมืองปัตตานีนะครับ ในพื้นที่สุดท้ายที่เราลงไปก็คือวิถีชีวิตของพี่น้องในตำบลกะมิยอนะฮะในการสร้างหมวกกะบิยอเหมือนที่ผมใส่อยู่เนี่ย หมวกกะบิยอเป็นหมวกที่ใช้และก็เป็นที่นิยมในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้และพี่น้องมุสลิมทั้งทั่วประเทศและก็ทั่วโลกหลักของการใส่หมวกกะบิยอก็คือเพื่อปิดบังเส้นผมและก็ส่วนหนึ่งก็คือในการพิธีกรรมเข้าพิธีกรรมทาง ละหมาดซึ่งเป็นเรื่องของวาญิบและต้องปฏิบัติพี่น้อง มุสลิมตั้งแต่ บาเลกก็คือถึงวัยที่สมควรที่จะต้องปฏิบัติศาสนกิจ ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศมาเยือนจังหวัดปัตตานี มาเยือนและก็มาร่วม ทัศนศึกษามาร่วมเยี่ยมชมในเมืองประวัติศาสตร์เหล่านี้เรามีอาหารดีๆเรามีขนมดีๆเรามีทะเลดีๆเรามีภูเขาดีๆและเรามีสิ่งที่สร้างสามารถสร้างประวัติศาสตร์ที่ดีให้กับพี่น้องสามารถเป็นประจักษ์พี่น้องในประเทศไทยและพี่น้องทั่วโลกอัลฮัมดุลิลละห์ในนามของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ขอขอบคุณพี่น้องเรายินดีที่จะช่วยเป็นตัวกลางประสานไปยังองค์กรต่างๆเพื่อให้พี่น้องมีโอกาสได้มาเยี่ยมจังหวัดปัตตานีโดยเฉพาะพื้นที่สำคัญสำคัญรวมทั้งสามารถเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อในเรื่องของการชิมรสอาหารฮาลาลซึ่งเป็นที่นิยม ในพี่น้องในมาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน และอื่นๆทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทั่วทุกๆท่านที่มีโอกาสเยี่ยมชมในรายการของเรา และก็เราโอกาสครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์ดุอา และก็ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้น หรือพระเจ้านั้นทรงดลบันดาลให้เรานั้นมีอายุที่ยืนยาวนาน และก็เราทรงเป็นบ่าวที่ดี และเรานั้นสามารถนำพามุสลิมไปสู่จุดมุ่งหมายที่ถูกต้อง วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า จากตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับ เราได้มีโอกาสเรียนรู้ในเรื่องราวของอิสลามและนำสู่การปฏิบัตินะครับ จากวิทยากรหลายท่าน วันนี้ท่านอาจารย์อับดุลอาซีสนะครับ ยังพร้อมที่จะพบกับเราครับในช่วงของวะลาฮะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความจำเริญความเมตตาความปราณีความยินดีปรีดาจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านพี่น้องครับกลับมาพบกันในรายการ วันละหะดีษเพื่อที่จะ ให้ข้อคิดเตือนสติเตือนหัวใจให้เรานั้นได้อยู่กับคำสอนคำสั่งของศาสนาอิสลาม วันนี้นะครับจะมาพูดคุยกับพี่น้องนะในการคบค้าสมาคม นะกับคน ทั่วไปนะครับในสังคมพี่น้องครับ หลากหลายมากมายนะที่เราพบเจอกับผู้คนและก็มนุษย์นะสัญชาตญาณของมนุษย์มันต้องมีความปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะไม่ว่าคนนั้นนะจะเป็นนะเชื้อชาติใดตระกูลใดภาษาใดก็ตามแต่นะเราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลเหล่านั้นนะในเมื่อเราจะปฏิสัมพันธ์กับบุคคลเหล่านั้นทางศาสนาก็ได้กำหนดนะในการที่จะคบค้าสมาคมกับบุคคลเหล่านั้นด้วยกับจรรยามารยาทที่สวยงามการที่เรานั้นจะคบกับใครเราก็ต้องนะใส่ใจที่จะดูว่าเออคนนั้นเป็นคนที่เราสามารถที่จะคบได้ไหมนะเหมือนที่เราได้เห็นได้พบกันนะครับคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตนะพาลพาไปหาผลฮะเราก็จะเนี่ยมันเหมือนสุภาษิตไทยที่ได้กล่าวไว้แต่อิสลามได้สอนไว้ว่ายังไงครับอัลอาคิลลาเยามะอิซิน บะดุฮุมลิบะดุนอาดูอิลลัลมุตตะกีน แท้จริงนะครับว่านะในวันกิยามะห์มิตรสหายต่างๆนั้นต่างก็จะเป็นศัตรูซึ่งกันและกันเลยนะ นะอิลลัลมุตตะกีนยกเว้นคนที่ศรัทธา นะคนที่ยำเกรงมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่นะปฏิบัติตัวตามกรอบที่ศาสนาอิสลามได้วางไว้นั่นแหละที่เขาคบกันนั่นแหละเขาถือว่าจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ถ้าไม่งั้นแล้วเขาก็จะเป็นศัตรูกับเราเขาก็ในวันนาโลกหน้าเขาก็จะมาบอกกับเราว่าคุณเอาอะไรขันไปอันนั้นเอาสิทธิ์ฉันคืนมาอะไรต่ออะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาก็จะเอาตัวรอดเพียงอย่างเดียวเราก็เห็นนะฮะนะเด็กอายุไม่น้อยแต่อยู่รวมกลุ่มรวมก้อนอายุนะมาแค่สิบห้าปีก็ถูกยิงถูกฆ่าตายกัน ในสังคมเพราะอะไรครับลูกหลานของเราเราคบกับใคร นะคบกับใคร ถ้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัรรอจุลุอะลาดีนิคอลีลิฮี คนคนหนึ่งนะจะอยู่ในศาสนารู้อยู่บนแนวทางของเพื่อนของเขา ท่านนบีจึงเตือนว่าฟัลยังซุรไมยูคอลินดังนั้นจงพิจารณาสักนิดว่าคิดจะคบใคร นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนพวกเรา ดังนั้นในเมื่อนะท่านนบีได้เป็นห่วงเป็นใยกับทุกคนไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ตามแต่นบีสอนว่าให้เราเลือกให้เราดูให้เราพิจารณากันหน่อยนะว่าเราจะเลือกคบใคร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราถึงคุณลักษณะถ้าหากว่าเราคบคนดีกับคนไม่ดีเป็นยังไง ท่านนบีบอกว่ามัตลุนจาลีสุศอลิฮ์วะซุนะ อุปมาเพื่อนที่ดีและเพื่อนที่ไม่ดีหรือว่าคนที่เราคบด้วยที่ดีและคนที่ไม่ดีนะ ท่านนบีบอกว่าไงครับกะฮามิลมิสเหมือนกับคนที่เขาขายน้ำหอมนะฮะวะนาฟิคุลกีรและกับคนที่ กับช่างที่ตีเหล็กนะฟาฮามิลุมิสส่วนคนที่นะขายน้ำหอมเนี่ยอิมมาอันโพซียะกะนะบางครั้งนะคนขายน้ำหอมเขาทำไงท่านท่านเข้าไปในร้านเขาอ้าวลองสักหน่อยนะนะอย่างน้อยเขาก็ให้ลองท่านจะซื้อไม่ซื้อไม่รู้แหละแต่ให้ท่านท่านลองแล้ว วะอิมมาอันตับตานุมินหุนะฮะ หรือเราก็อาจจะได้ซื้อนะจากสิ่งที่เขาได้นำเสนอมา วะอิมมาอันตะยูมินหุรีฮันตัยบันถึงแม้ว่าท่านไม่ซื้อก็ตามแต่ท่านได้ลองรู้ว่าเข้าท่านเข้าไปในห้องที่เขานั้นนะหอมของกลิ่นน้ำหอมกลิ่นมันก็จะติดตัวมา นั่นคือการที่ท่านนบีบอกว่านั่นแหละคือการที่เราคบกับคนที่ดีเราบางครั้งอาจจะเป็นอาจจะยังไม่ได้เป็นคนดีอย่างน้อยๆนะโลกทัศน์รั่วการมองเห็นของเราการบรรยากาศมันก็เอื้อที่จะ เป็นคนดีเพราะบรรยากาศคนรอบข้างเขาเป็นคนดีไงเขาปฏิบัติดีเขากระทำความดีอย่างน้อยถึงเราไม่ปฏิบัติในเรื่องที่ดีๆแต่เราก็ยังคงได้คิดและได้เห็นในสิ่งที่เขาทำในเรื่องที่ดีแต่คนที่ไม่ดีล่ะท่านนบีว่าวานาฟิกุลกีรและคนที่นะครับเผาถ่านนะฮะ หรือนะค่าช่างตีเหล็กเนี่ย อิมมาอายุฮริกะซียาบักบางครั้งที่เราไปอยู่ตรงนั้นน่ะบางครั้งมันก็จะทำให้เสื้อเราไหม้เสื้อผ้าเราพอเข้าไปนะฮะพอช่างตีเหล็กมันก็ตีไฟกระจุงกระจายนะครับมีนะการเป่าไฟเพื่อที่จะให้นะครับให้เหล็กนั้นน่ะร้อนมาก ไฟนั้นน่ะนะสะเก็ดไฟอาจจะมาถูกเสื้อเรา วะอิมมาอันตะจิรุมินฮูรีฮันคอบีซันหรือมันอาจจะไม่ได้มาทำร้ายอะไรเราหรอกนะแต่เมื่อเราไปอยู่ตรงนั้นควันไฟที่อบตลบอบอวนนะฮะในการที่เขานั้นนะกำลังตีเหล็กนะมีควันอยู่แน่นอนนะมันก็เป็นนะทำให้เรานั้นเสื้อผ้าของเราตัวของเราศีรษะของเรานะมือของเรานะฮะผมของเราติดกลิ่นควันอันนั้นเหมือนไม่แตกต่างเหมือนเราไปนั่งกับคนที่เขาสูบบุหรี่นะคนที่ไปสูบบุหรี่มันก็ทำให้เรานั้นได้กินบุหรี่ทั้งๆที่เราไม่ได้สูบ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าการที่เราจะคบกับใครเนี่ยเราต้องดูเพื่อที่เรานั้นจะได้ปลอดภัยนะครับในนะตัวเองทรัพย์สินและร่างกายของเราถ้าเราคบคนดีอินชาอัลลอฮ์ผู้คนเหล่านั้นก็จะอาจจะชักจูงพูดคุยและนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีแต่ถ้าเราเราไปคบกับคนไม่ดีบุคคลเหล่านั้นบางครั้งจะทำให้เราเสียหายแม้กระทั่งทำให้เราตายนะก็เป็นได้วันนี้ก็ต้องจากลากันท่านพี่น้องว่าจะเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกกับมนุษยชาตินะครับให้มีความสนใจและใส่ใจในเรื่องของเวลา เพราะเวลาที่ผ่านพ้นไปนั้นสิ่งที่จะบอกเราก็คือความผิดพลาดความถูกต้อง สิ่งดีสิ่งไม่ดีเราคิดทบทวนสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าหรือเราปล่อยผ่านเพราะฉะนั้นในเรื่องของเวลาจึงมีความสำคัญกับทุกชีวิตนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ทุกวันนี้เรามักจะหลงลืมกันเรื่องสุขภาพและเวลาว่างของเรา ช่วงเวลาว่างที่เรามีอยู่มากกว่าผู้อื่นเรากลับทำสิ่งที่ไร้สาระหมดเวลาไปกับการละเล่น ซึ่งเราไม่สามารถเรียกเวลาเหล่านั้นกลับคืนมาได้ ในวัยที่เราเป็นหนุ่มสาวใช้ร่างกายซึ่งการกระทำของเราโดยไม่ได้คิดเลยว่าร่างกายของเรานั้นจะต้องแก่ชราลงไปเราควรที่จะต้องคิดถึงการทำประโยชน์ให้กับศาสนาและสังคมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าสองความโปรดปรานเนียมะ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่มักเพิกเฉยหลงลืมได้แก่สุขภาพร่างกายและเวลาว่าง บันทึกโดยบุคอรี